ครับ สวัสดีน้องๆ นักศึกษาเฟรชชี่ใหม่ทุกคนครับ ขอต้อนรับสู่มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ ด้วยความยินดีอย่างยิ่งนะครับ พี่ชื่อพี่ปิ๊กนะครับ พอพูดหลังดารานี่ก็พูดไม่ค่อยถูกเลยนะครับ ไปไม่ค่อยถูกเลย เราพี่และคณาจารย์นะครับ และบุคลากรของมรังสิตทุกคนนะครับ เราอยู่ที่นี่เพื่อดูแลน้องๆให้ดีนะครับ ให้ความรู้แก่น้องๆ ไม่ว่าจะเป็นความรู้ทางด้านวิชาการนะครับ แล้วก็ทักษะต่างๆ ที่จำเป็นในใช้ชีวิต ไม่ว่าจะเป็นทักษะทางการทำธุรกิจ หรือความรู้ต่างๆนะครับ ของโลกภายนอก เช่นการทะเลาะการทำสงครามของประเทศต่างๆ เป็นต้นนะครับ เพราะว่าความรู้อย่างเดียวอย่างที่พี่ป๋อมแปมพูดเมื่อเช้าเมื่อกี้นี้นะครับ ก็มันไม่ได้แล้วครับ ต้องมีความรู้หลากหลายนะครับ นอกจากการให้ความรู้น้องๆแล้วเนี่ย ทางพวกเราก็จะดูแลน้องๆให้ดีมากๆเลยนะครับ ในช่วงเวลามหาวิทยาลัยนี้ สี่ ปีหรือ ห้า ปีก็ตามนะครับ เราก็จะดูทั้งกายและใจนะครับ เรื่องกายเราก็จะดูแลชีวิตของน้องๆให้สะดวกปลอดภัยและมีความสุขครับ เราก็ได้ทำมาหลายสิ่งหลายอย่างแล้วนะครับ แต่เราก็ได้รับว่าเราต้องทำเพิ่มขึ้นนะครับ อย่างเช่นเรามีรถกอล์ฟไปส่งน้องๆนะครับ บุคลากรรอบมหาวิทยาลัยรังสิต แต่เราก็ได้รับ complain ว่ามันน้อยไปนะครับ เราก็จะทำให้ดีขึ้นนะครับ อาจจะต้องเพิ่มรถกอล์ฟเป็นต้น เรื่องร้านอาหาร เรื่องอะไรต่างๆ เราก็จะทำให้ดีนะครับ แล้วก็ความปลอดภัยนี่ก็ทั้งภายในตึกนะครับ อาคารต่างๆ รวมถึงนอกอาคารเนี่ยเราก็จะทำให้ดีเพื่อน้องๆ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่ภารกิจของเรานะครับ แต่มันเป็น passion ที่เราอยากจะดูแลน้องๆ ให้ประสบความสำเร็จและมีความสุขนะครับ ในช่วงเวลา สี่ ปี ห้า ปีนี้ด้วย ในรั้วมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ ส่วนทางด้านจิตใจนั้นเราก็มีครูฮิวใจอย่างที่ได้ได้เจอกันแล้วนะครับ นอกจากนี้เราก็ยังมีนักจิตวิทยามากมาย และทุกคนของมรังสิตก็พร้อมที่จะช่วยน้องๆ ไม่ว่าน้องจะติดขัดเรื่องอะไรนะครับ เรื่องวิชาการ เรื่องส่วนตัว หรือเรื่องอะไรก็ตามนะครับ เพราะว่าเราเชื่อว่าเราอยากจะดูแลน้องๆให้ดีให้ประสบความสำเร็จ นะครับอีกอย่างหนึ่งก็อยากจะบอกว่า มหาวิทยาลัยรังสิตนั้นยอมรับความหลากหลาย ไม่ว่าน้องจะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับเราพร้อมช่วยเหลือน้องหมด ไม่ว่าจะมีศาสนาอะไรก็ตามหรือไม่มี นะครับ ความ ทางเพศนี้เป็นอย่างไรหรืออย่างไรก็ตามนะครับหรือแนวคิดต่างๆจะเป็นอย่างไรเราก็ยินดียอมรับทุกอย่างหมดขอให้ไม่ไปเบียดเบียนคนอื่นเป็นคนดีและช่วยเหลือกันและกันนะครับ และขอให้น้องตักตวงเวลาที่อยู่ ในช่วงมหาวิทยาลัยนี้ นะครับไม่ว่าจะเป็นสี่ปีหรือห้าปีก็ตามมหาวิทยาลัยรังสิตนี้เต็มไปด้วยคนเก่งมากมายหลายคณะนะครับนอกจากคุณครูฮิวใจ เราก็มีอาจารย์บุคลากรสามสิบกว่าคณะน้องอยากจะคุยกับใครถามอะไรใคร ถามได้ หรืออยากจะเป็น นักวิทยาศาสตร์แต่เป็น minor เป็นเชฟก็สามารถคุยได้นะครับทุกๆคนในที่นี้พร้อมช่วยน้องๆทุกคนนะครับ แล้วก็อย่าลืมตักตวง ประสบการณ์ที่ดีนะครับพวกบุคลากรท่านคณาจารย์ก็มีประสบการณ์คืออายุเยอะแล้วนะครับก็ สามารถ บอกแนะนำน้องๆได้นะครับ สุดท้ายนี้พี่ก็ขอให้น้องตักตวงประสบการณ์ในรังสิตนะครับขอให้ประสบความสำเร็จแล้วก็มีความสุขหากมีอะไร ก็สามารถ ให้พวกเราช่วยเหลือก็บอกมาได้นะครับขอบคุณครับ